นะครับวันนี้ก็เป็นข้อสอบอาชีวะเหมือนเดิมนะครับ ปี หกเจ็ด ล่าสุดนะ โจทย์ข้อนี้นะครับถามว่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทาน สอง โอห์มเนี่ยเป็นเท่าใดนะครับ ความต้านทาน สอง โอห์มอยู่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะ ความต่างศักย์ตกคร่อมนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยสูตรที่เราใช้เนี่ยคือกฎของโอห์มนะ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ ตัวนี้เขาให้สัญลักษณ์เป็นแรงเคลื่อนมา แต่ว่าเวลาแทนค่าก็สามารถเอามาแทนค่าใน V ตัวนี้ได้นะครับ หรือเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้พอเรารู้สูตรแล้วเนี่ยให้เรามา รวมตัวต้านทานก่อนนะครับ ความต้านทานรวม ทีนี้ผมจะวาดเร็วๆนะ แบบเร็วๆนะครับ ก็คือตัวนี้ สองบวกสี่โอห์มนะครับ ความต้านทานตัวนี้ได้เป็น อ่า สองบวกสี่ก็ได้เป็นหกเนาะ ก็จะได้รูปนี้นะครับ วาดคร่าวๆก็จะเป็นหกโอห์ม หกโอห์ม แล้วก็ สิบสองโอห์มนะครับ เรามีหน้าที่รวมสองตัวนี้อีกรอบนึงนะครับ เราก็จะได้เป็นรูปนี้ฮะ สองตัวนี้หกโอห์มเหมือนเดิมนะครับ หกกับสิบสองครับ สิบสองเป็นสองเท่าของหก เพราะฉะนั้น R รวมก็จะได้เป็น สิบสองส่วนสามเนาะ ก็จะเหลือเป็น สี่โอห์มนะครับ สุดท้ายตัวนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ เดี๋ยวไปสอนแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้หกบวกสามแล้วเราก็จะได้ R รวมเป็น สิบโอห์มนั่นเอง ไอ้หกบวกสี่สินะครับ นี่คือ R รวมของเรานะครับ อาร์ ที เนาะ จากนั้นครับเราจะหากระแสไฟฟ้ารวมครับ หาจากไหนก็หาจากกฎของโอห์มเนาะ เท่ากับ I R นะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าคือ สิบโวลต์ I คือสิ่งที่เราต้องการหา ซึ่ง R รวมของเราเนี่ยคือ สิบ โอห์มนั่นเอง ดังนั้นครับกระแสไฟฟ้าได้ออกมาเป็น หนึ่ง แอมแปร์ครับ ทีนี้พอเราหาได้แบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรา กลับมาดูที่ขั้นเล็กต่อไปครับ คือเราได้กระแสไฟฟ้ารวมมาแล้วใช่ไหมครับ หนึ่ง แอมป์ ทีนี้ฮะ การต่อแบบอนุกรมเนี่ยเรามันจะทำให้เราได้ กระแสไฟฟ้าเท่ากันเนาะ แสดงว่านะครับ กระแสไฟฟ้าที่ตำแหน่ง หก โอห์มนี้จะเท่ากับ หนึ่ง แอมป์เหมือนกัน กระแสไฟฟ้าที่ตำแหน่ง สี่ โอห์มนี้ก็จะได้เป็น หนึ่ง แอมป์เหมือนกันนะครับ แล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ นี่คือ R เนาะ นี่ก็คือ R นะครับ เราก็สามารถรู้ความต่างศักย์ตกคร่อมของสองตำแหน่งนี้ได้นะครับ ดังนั้นความต่างศักย์ตกคร่อมเองเนี่ยหาจาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมนะครับ I คูณ R ก็ได้เป็น หก โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ฮะ ความต่างศักย์ตกคร่อม สี่ โอห์มเนี่ยก็จะได้เป็น ไอ อาร์ ก็หนึ่งคูณสี่ โอห์มใช่ไหมก็ได้เป็น สี่ โวลต์นะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปรูปข้างบนอีกฮะ พอเราได้ความต่างศักย์ ที่ตกคร่อม อาร์ สี่ โอห์มแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อ อีก้อนเนี้ยนะครับ มันมีไฟ มันมีความต่างศักย์อยู่เท่าไหร่นะ สี่โวลต์ไงนะครับแล้วอีก้อนสี ฟ้าเนี่ยนะครับมันเป็นการต่อแบบขนานกันการต่อแบบขนานกันนั้นเนี่ยเราจะได้ V เท่ากันใช่ไหมครับผมก็เลยจะแบ่งเป็นนะ แบ่งเป็น V บนนะครับกับ V ล่าง แล้วเราจะมาโฟกัสที่ V บนฮะเหตุผลนั่นก็เพราะว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันมีสองโอห์มที่เราต้องการหาอยู่นะครับ โอเคมาดู V บนฮะ V บนของเราจะเท่ากับ I บน คูณกับ R บนฮะ ทีนี้ถามว่า I บนเป็นเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมเพราะว่า V บนอ่ะเรารู้แล้วว่ามันคือสี่โวลต์นะครับดังนั้น V บนเนี่ย ก็ใส่ไปสี่โวลต์เท่ากับ I บน คูณกับ R บนครับ R บนคือหกโอห์มครับ เพราะฉะนั้น I บน จะเท่ากับสี่ส่วนหก แอมป์ครับ ตีข้างไว้ครับย้อนกลับไปที่รูปที่มันเล็กลงอีกฮะ ตัว V บนนี้ประกอบไปด้วยตัวต้านทานสองตัวใช่ไหมเราก็ไปหาแยกซะ ก็หาลงไปเป็น V สองโอห์มครับจะเท่ากับ I บนฮะ อย่าลืมว่า I บนเนี่ย I ข้างบนเนี่ยเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ เพราะฉะนั้นความต่างศักย์ไม่ใช่ความต่างศักย์กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะเท่ากันก็คือเป็น I บนเลยเนาะ I บนกับ R สองโอห์มครับ แทนค่าครับ I บนคือสี่ส่วนหกครับ สี่ส่วนหกแอมป์ครับแล้วก็ ความต้านทานก็เป็นสองโอห์มนะครับเพราะฉะนั้น สองกับหกตัดกันเหลือเป็น สี่ส่วนสามครับ ช้อยเนี่ยเป็น หนึ่งจุดสามสามโวลต์ครับ โอเคถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อแย้งตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาถามได้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ